สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีย่ามมือเลี้ยงพี่น้องเอ้ยตามคำเรียบร้องอุ้ยหนาแลหนากำบ่เลยเป็นไข้เป็นหวัดว่าแต่เศร้ากับบ่เศร้าดีปานใดดอกก็ยังกินยากินหยังอยู่แต่ว่านอนคักนอนแน่มื้อนี้ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับตามคำเรียกร้องที่พี่น้องว่าอยากเห็นของใหญ่ ของใหญ่คืออีหยังนี่ครับพี่น้องจอดทะเลอยู่นี่ครับ อยู่บ้านของ อันจันเอเพิ่นนี่ละนะครับอยู่เตียนบนเลือดคาเซ็นเตอร์ฟังตรงขามนะครับนะนะครับเนี่ย บ้านต้นบ้านตรงกลาง อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นพี่น้องนะครับรถหกล้อดำนะครับขั้นบักใหญ่เธอเลยจอดอยู่นี่ละเพิ่นเอามาจอดไว้เฮือนใหม่นี่ ท่านสบายใจมาเบิ่งน้ำแน่เนี่ย เพิ่นว่าจะเอามาหอด นะครับ นาฮีโน่อย่างดี นะครับนี่ สบายใจเอ้ย มาเบิ่งน้ำแน่รถนี่ไหม คือบูแท้นี่ เดี๋ยวให้อันคุณมาสตาร์ทให้เบิ่ง นะครับรถหกล้อดำแก้ดินแก้อันนี่นะครับพี่น้อง นะมาเบิ่งเอากล้องหลังมาพี่น้องเบิ่งก่อนบัดนี้ แน่มาครับเอากล้องทางนี้มา น้ำมอลูกพ่อไปไหนแล้วลูก เจ๊กพ่อมา มามาคุณลุม มารถยังไงเนี่ย รถผู้ใดรถพี่น้องเขานี่ติ
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันก่อนคลิปนี่คุณลุมเพิ่น เอามาจอดไว้ให้รถพี่น้องกันเองนี่แม่นบ่
แม่นครับ
เอาเอาตั้งราคาเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวเราถามเรื่องราคาก่อนพี่น้องเทื่อเพิ่นจะงู
ราคา
ตั้งไว้ตั้งไว้
สองแสนสองแสนเจ็ดหมื่นถ้วนครับ
สองแสน สองแสนเจ็ดหมื่นถ้วน
ครับ
เป็นรถดำรถปีเท่าไหร่กันล่ะ
ปีสามแปดครับ
นี่เนาะเหลี่ยมเนาะมีเหลี่ยมเนาะเอา
แม่นครับ
รถปีสามแปด
อ่ารถปีสามแปดครับ
อ่า ปีสามแปด
เครื่องร้อยสี่ร้อยสามสิบครับร้อยสามสิบแรงม้า
ร้อยสามสิบแรงม้า
ครับ
อืมรถปีสามแปด
เครื่องเครื่องฮีโน่แท้ครับ
เครื่องฮีโน่แท้นะครับนะเจ้าของเดียว
แม่นครับ
เจ้าของมือเดียว
มือสองครับ
เอามือสองเนาะ
ครับ
โอเคครับเอา เดี๋ยวมาลองสตาร์ทมาก่อนพี่น้อง โอ้ สตาร์ทเบิ่มติดเลย บาทเดียวเลย เอาปิดประตูดูนะ ปาดตัว สตาร์ทบาทเดียวติดเดินหน้าถอยหลังหน่อยๆดับโชว์ก่อนเอาดับดับ ปาดตัว สบายใจเอาแม่เจ้าเอาไปหาเล่นดิน ดำโชว์แล้วพี่น้องดำโชว์แล้ว สุดดำเลยแม่นวะ โอ้ดำจนสุดเลยพี่น้องคนนะ ปาด สุดกากเลย เอาลงลง โอ้ระบบไฮดรอลิกยังแน่นเฟียๆเลยพี่น้องนะครับ นี่นะครับโอ้เสียงเงียบดีขนาดปะ หกล้อ เอาหน่อยนึงหน่อยนึง เสียงนิ่มเสียงนิ่ม เสียงดำเสียงยังนิ่มดีนะครับพี่น้อง เอาเดินหน้าถอยหลัง โอเค ดับเครื่อง ว้าโอเคโอเค โอ้แน่นอนแน่นอนเล่ม อยู่ดีนะพี่น้องเด้อนะครับรถ
โอ้เงียบเงียบ
ของแท้นะครับเงียบดี ยกอัน
ดังนิ่มดังนิ่มดีขนาดนี้
ยกขึ้นยกลงดังนิ่มดีเนาะไม่มีเสียงอีดาดเนาะ
โอ้ปั๊บปั๊บ
นาฮิโน่ นะครับพี่น้องเพิ่นตั้งไว้สองแสนเจ็ดถ้วน นะครับ ผู้ใดอยากได้ไปทำมาหากินเอาไปได้เลยนะครับพี่น้อง
โอ้ย
รถเดิมๆ
คันนี้
ซับ
ขี่แล้วได้เงินคันนี้ขี่แล้วได้เงิน
ขี่แล้วได้เงิน
ขับแล้วได้เงินเออ
อ่าครับแล้วได้เงิน
เงี้ย
เพราะว่ารถเฮ็ด
เป็นแต่ซื้อไปขี่อยู่แมน
รถเฮ็ดงาน
เอองาน
นะครับสำหรับท่านที่อยากเอาไปเรียนร่วมเรียนหยัง
เออ
อันสำหรับผู้พี่ผู้เพิ่นหาเงินเนาะ
เงิน
รถ หาเงินโดยเฉพาะ นะครับเอาไปเลยพี่น้องสดๆสองแสนเจ็ด นะครับ
มันจะขับอยู่เลยกัน
บาทที่นี่ ซื้อไปแล้วบ่ต้องเฮ็ดหยัง บ่ได้เฮ็ดหยังครับพี่น้องมีแต่เติมน้ำมันแล้วก็ไปแล่นงานเลย นะครับดั้มเดิมมันโอเคเลย
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งาน สำหรับท่านที่กำลังมองหา นะครับ นี่สภาพภายนอกทั่วไปภายในก็ คือว่านั่นแหละพี่น้องนี่เนาะ ภายในนะครับเบาะเบอะตามสภาพนะครับบ่ได้เฮ็ดหยังครับรถแบบเดิมๆเลย มาเดิมๆไปเดิมๆนะครับ นะเบาะเบอะกับจังซี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอารถนะครับ นะ นี่คือ รถทำมาหากิน นะครับ ป้าย อ่าป้ายทะเบียนไม่ขาดนะครับ เล่มสีแดงเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะเล่มแดง นะครับ สีแดงหรือชมพูนี่ผมกับโมโหเด้อครับเด้อบาดนี้เด้อ มันเป็นสีแดงหรือสีชมพูพี่น้องวะ <laughs> เขาจะเอาเอิ่นเล่มแดงหรือเล่มชมพูซะเด้นะครับเอา ครับ อืมเอา จวดจัดจัดไปพี่น้อง นะครับ พอได้อย่างไรรถไปเรียน ทำงานเรียนหาเงินหาคำ นะครับแนะนำคันนี้นะครับ อยู่เต็นท์รถของจานดีเพิ่นนะครับได้ของใหญ่มากพี่น้องเบิ้งมานี่นะครับ อ่ะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อโทรมาถามได้เลย นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปโทรมาถามได้เลยนะครับ <coughs> โทรมาถามได้เลยบอกว่า ดูคลิปจานลอยแล้วโทรมาอยากได้รถคันนี้นะหกล้อดำนี่ว่าสันเลยเขามาเบิ้งว่าสันนะ นะครับ กัดทักมาหาได้เลยนะครับพี่น้องเนาะ นะ คันว่าคันพี่น้องว่าเบิ้งคลิปจานลอย ที่ลงให้เบิ้งแล้วเขามาเนี่ยเพิ่นสิมีส่วนลดให้ลดได้บ่คุณนุ่ม ลดได้เนาะ มีส่วนลดให้ นะครับมีเงินค่าน้ำมันกลับพร้อมบ่ล่ะพี่น้องคันผู้ใดอัน เบิ้งคลิปจานลอยแล้วโทรมาหาเพิ่นบอกว่า ดูคลิปจานลอยถ่าย แล้วก็โทรมา หาเลยนะครับเพิ่นกสิรถให้เลยนะครับพี่น้องนะครับรถ รถหลายเติบละไป นะครับรถหลายเติบ ราคาน้ำมันกลับ นะครับ นี่ เพิ่นก็ได้พี่น้องเด้อผู้ใดสนใจนะครับรถ หกล้อดำนะครับดำให้เบิ่งความมัน นะครับขั้นบักใหญ่เลย ร้อยสามสิบแรงมาว่าซั่น นะครับ โอ้ รอดเบิดเบิดยังร้อนอยู่มันไปได้ดอกเว้ย กินยาขากปวดบ่ไปล่ำมาเมื่อคืนนี่คุณโอมเอ้ย ไปล่ำมาแต่สกลนคร ฉีดยาบางแรงเมื่อวานนี่ครับยังเมื่อแรงฉีดยาก็ไปนอนดีขนาดได้จนนอนวันนี้ยังนอนซะได้เศร้าอย่างนอนอยู่ มารีวิวรถให้พี่น้องเบิ่งยามมื้อแรงซะเด้โอ้ท่อนี่คือสิคักเนาะท่อแนวนี้เนาะ พอเห็นนกหลอกเขาเจ้าใส่แนวนี้มันนั่นมันดังดี เบิ้ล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 ดี <coughs> แบตเตอรี่สองหน่วยหมดตัวนี้ โอ้ เปกลม นะครับ <coughs> ปั๊มลม <coughs> ยังไม่ใหม่อยู่ตัวนี้ ปั๊มลม เอา ยางเยืองกับประมาณนี้พี่น้องนะครับ นะครับดอกยางดอกยางกับประมาณนี้นะครับ อ่าตามสภาพนะพี่น้องเด้อ นะครับ <coughs> อ่าข้างบน สำหรับท่านที่อยากได้สนใจติดต่อมาเบอร์โทรใต้คลิปนะครับเอาเบอร์จันเอได้ลงให้เพิ่น นะครับเนาะ เบอร์จันเอนี่ละนะครับ บอกว่าเบิ้งคลิปจานร้อยนี่ละเลยโทรมาว่าสันนะครับส่วนรถ เดี๋ยวเพิ่นสิลดให้เลยคันว่าเบิ้งคลิปจานร้อย นะครับพี่น้องเอาทักทายสบายดีย่ำมื้อแลงนะครับนี่อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับ รถ ของใหญ่วันนี้นะครับปกติเล่นแต่รถเก๋งรถปิกอัพวันนี้ได้ของใหญ่ นะครับนี่ เอา ฝากพี่น้องด้วยนะครับเด้อนะครับ จวดจาดฟาดบึ้มทักทายมาได้นะครับพี่น้องเต็นท์รถแปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ อ่าบ้านต้นบ้านตรงกลางอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง นะครับ จวดจวดจวด ขอบคุณครับสำหรับท่านที่โทรมาถามนะครับ ขอบคุณทุกสายขอบคุณทุกท่าน นะครับที่ดูคลิปด้วยครับโอเคครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องไปแล้วไปแล้ว